ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้นอีกแล้วกับไฮโซปลาวาฬพร้อมกับเพื่อนอีก3คนขับรถหรูมูลค่ากว่า30ล้านบาทไปประสบอุบัติเหตุนะคะซึ่งก็ณตอนนี้ค่ะทั้งคนที่อยู่บนรถทุกคนเนี่ยปลอดภัยอย่างดีแต่ เหตุการณ์เกิดขึ้นคุณผู้ชมไฟไหม้ทั้งรถเลยนะคะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อนนี่คือภาพคุณผู้ชมก่อนที่จะมีเปลวเพลิงลุกไหม้รถยนต์หรูคันนี้มูลค่า30ล้านนะคะเจ้าของรถยนต์ก็คือนายวรสิทธิ์อิสระค่ะหรือว่าปลาวาฬคนนี้ก็เป็นผู้บริหารโรงแรมใหญ่จังหวัดภูเก็ตจุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาภาพนี้คือไฟเนี่ยลุกไหม้รถยนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งถ้าเกิดถามว่าเอาแล้วความเสียหายล่ะเป็นยังไงรถเสียหายทั้งคันค่ะซึ่งเขาก็บอกด้วยนะถึงแม้ว่าจะมีรถดับเพลิงจากทั้งของทางเทศบาลท้ายเหมืองแล้วก็อบต.ทุ่งมะพร้าวมาฉีดน้ำสกัดไฟแล้วแต่มันไม่ทันคุณผู้ชม
ครับ
สุดท้ายไฟลุกไหม้ท่วมนานพอสมควร โดยอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ 18:30 น.ของวันที่ 24 มีนาคมแล้วก็เพลิงลุกไหม้ในช่วงเวลาประมาณ 18:47 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสายตรวจเขาขับรถผ่านมาพอดี
ครับ
ก่อนเกิดเหตุนายวรสิทธิ์ค่ะได้ขับรถคันดังกล่าวมาพร้อมกับเพื่อนจากแหล่งท่องเที่ยวเขาหลักอำเภอตะกั่วป่าพอมาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์เกิดเสียหลักชนรั้วกั้นริมถนนจนรถจอดเสียอยู่ข้างทางซึ่งตอนนั้นหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุรถยังไม่มีไฟไหม้นะคุณผู้ชมแต่จะมีเห็นไหมคะข้างๆเนี่ยจะมีควันเพลิงขึ้นมาอยู่
ครับอันนี้คือพอชนปุ๊บผ่านไปแค่ 15-20 นาทีเองเนาะ
ไม่กี่นาทีเองไม่กี่นาทีเองนะคะแล้วก็
โอ้โห
คนที่อยู่บนรถเนี่ยก็ตั้งสติดีมากก็รีบออกมาจากรถนะคะแต่ที่เสียหายคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามาบอกว่าทรัพย์สินของทางราชการนะคะเป็นการ์ดเลนได้รับความเสียหาย10 เมตรประเมินมูลค่าณขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายปรับเป็นเงินมูลค่า400 บาทค่ะ
ไอ้ราวกั้นข้างๆเนี่ยนะฮะที่เหมือนเป็นกาดเลนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
มันเสียหายแต่รถนี่30 ล้านนะ
ใช่
แต่ขับรถแบบนี้ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทปรับ400
ค่ะ
บาท
ทีนี้ในส่วนเรื่องของผู้ขับขี่มีคนถามเข้ามาเยอะว่าอุบัติเหตุรถยนต์เนี่ยเกิดขึ้นกับคุณปลาวาฬบ่อยจังเลยถามว่าผู้ขับขี่มีอาการมึนเมาด้วยไหมก็ได้รับแจ้งจากตำรวจที่ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะบอกว่าไม่พบกลิ่นของแอลกอฮอล์ของทั้งสองคนนะเจ้าหน้าที่พูดแบบนี้
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องตรวจแอลกอฮอล์เพราะว่าไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์
ค่ะ ก็เลยไม่มีการตรวจไง
ก็เลยไม่ตรวจเลย
ใช่แล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าท่าทางตอนที่เขาออกมาจากรถตอนที่มาพูดคุยกับตำรวจเนี่ยไม่ได้มีอาการของคนเมานะ
ตำรวจบอกแบบนี้ก็เลยไม่ตรวจแอลกอฮอล์ตำรวจไม่ได้เป็นโควิดใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่แน่ใจ
ไม่ได้เป็นหรอกไม่ได้เป็นหรอก
คุณผู้ชมทีนี้ สาเหตุค่ะหลายคนอาจจะถามว่าโอ้โหรถมูลค่า30ล้านบาทเกิดอุบัติเหตุแล้วไฟมันไหม้ขนาดนี้ได้ยังไงนะคะก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานค่ะบอกว่ารถได้เสียหลักหมุนลงข้างทางแล้วก็ไปดึงเอาเศษหญ้าแห้งมาอัดอยู่ใต้รถนะคะรวมทั้งอัดอยู่ในเครื่องยนต์จำนวนมากจากนั้นรถยนต์เกิดความร้อนแล้วก็กลายเป็นไฟลุกไหม้แบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นโดยทางบริษัทประกันภัยรถยนต์นะคะขณะนี้ก็ได้มีการยกรถไปเก็บไว้ที่อู่ในจังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้วทีนี้ย้อนกลับไปกันหน่อยหลายคนถามว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยเนี่ยมันช่วงเวลาไหนก่อนหน้านี้มีข้อมูลมานะคะบอกว่าอุบัติเหตุครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นกับคุณปลาวาฬคือวันที่13มีนาคมปีที่แล้วนะคะ
ครับ
ในเดือนเดียวกันเลยนะอันนี้ต้นปีแต่ว่าครั้งนี้ท้ายปีนะคะ
อืม